รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ONIE me dee ของเราวันนี้นะคะ เรามีดีกันที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองค่ะแหมพอพูดถึงชื่ออำเภอนี้แล้วนะคะ ต้องไปหาอะไรที่มีความสุขความสุขแล้วล่ะค่ะ วันนี้ค่ะพอก็เลยจะพาไปเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงนั่นก็คือเครื่องแต่งกายนั่นเอง จะพาไปดูผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะนะคะ ว่าที่นี่เขาจะมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นอย่างไร เดี๋ยวไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะพี่
ไปไหนครับพี่
ไปนี่เลยผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะไป
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เอ๊ะนี่ใช่กลุ่มผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือพี่จันยาหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
แพรวนะคะจาก ONIE me dee ค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมค่ะนี่คือพี่จันยาหมินหมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะนั่นเองเนาะโหพอเข้ามาเห็นแล้วเนี่ยสีสันสวยงามมากๆเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีดีไซน์ที่แปลกออกไปจากเดิมด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆเริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาได้ยังไงอะคะ
ก็เริ่มต้นมาจาก เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปอะค่ะผ้าปาเต๊ะทุกคนจะต้องใช้
อืม ขึ้นชื่ออยู่แล้วทางภาคใต้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอำเภอสุขสำราญอะจะมีมุสลิม 80%ของพื้นที่ค่ะเป็นมุสลิมทั้งหมด
อา
แล้วก็นิยมใช้ผ้าปาเต๊ะกันเยอะ
อื
ค่ะ แล้วก็ทั้งหญิงทั้งชายเลย
ม
แต่ก็จะนิยมใช้กันเยอะก็เป็นผู้หญิง
จริงๆผ้าปาเต๊ะค่ะเป็นเฉพาะชาวมุสลิมที่นุ่งกันหรือว่าจริงๆทางภาคใต้ทั้งหมด
ทางภาคใต้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปก็จะเป็นผ้าถุงเป็นผืนๆนุ่งธรรมดาใช่ไหม่คะตอนแรกเราก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช ค่ะ ค่ะ ตอนแรกก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พอหนูจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มอะค่ะทำผ้าปาเต๊ะเนี่ยค่ะ เห็นว่าทางราชการหน่วยงานต่างๆเขานิยมใส่ผ้าปาเต๊ะกันเยอะ
อื
ก็เลยคิดว่า
ม
วัยรุ่นบางคนเขานุ่งไม่เป็น
อืม
เขาก็เลยบอกว่าพี่ทำไมไม่ตัดเป็นกางเกงบ้างอะไรบ้าง ก็เลยบอกว่าลองออกแบบดู
อ๋อ
พอออกแบบมาก็เลย
อืม
ตรงกับความต้องการของ
อืม
ลูกค้า
คือเหมือนออกแบบให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอย่างการนุ่งผ้าถุงเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเด็กวัยรุ่นก็อาจจะเอ๊ะไม่ค่อยถนัดแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะตอนแรกที่ทำออกมานี่คือเป็นลักษณะยังไงอะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ก็ตอนแรกก็จะเป็นแค่กระโปรงใส่ยางธรรมดา
อืม
พอหลังๆก็ดัดแปลงก็เหมือนเวลาไปเที่ยวที่ไหนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาใส่ เป็นกระโปรงเป็นกางเกงแฟชั่นสวยๆก็เลยเราน่าจะทำได้ก็เลยกลับมาลองขึ้น pattern ออกแบบดู
อืม
แล้วก็ตัดออกมาแล้วก็วางขายในชุมชนก็ตอนแรกก็จะเป็นวัยรุ่นสนใจก่อน
อ๋อเหมือนกับว่าพอเราไปเจอแบบที่ไหนที่มันดูเก๋ๆแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับของเราใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่ง ส่วนมากจะเห็นเป็นผ้าทอของภาคเหนือค่ะเขาจะทำก็เลยว่าถ้ามันมาจากลายปาเต๊ะมันน่าจะสวยเนาะค่ะ
อ๋อ อืม
ก็เลยลองตั้งลายปาเต๊ะดู
ค่ะ
ก็ออกมาสวย
อืมตอนนี้มีแบบไหนยังไงบ้างมีตอนแพลเข้ามาเห็น
ก็มีหลายแบบมากค่ะ
เป็นเดรสแบบนี้ด้วยนะ
เป็นชุดเดรส
ค่ะ
เป็นกางเกงขาบานเป็นกางเกงทรงเจนนี่เป็นกางเกงกระโปรง
อืม กางเกงทรงเจนนี่นี่คือยังไงคะ
เป็นกางเกงขาพองๆหน่อยแล้วก็ไปรวบตรงปลายขา
อ๋อ อ๋อจินนี่ที่ว่าก็คือแบบว่าจินนี่จ๋าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะซึ่งเราจะใช้ผ้าปาเต๊ะเนื้อนิ่มๆหน่อย
อืมอ๋อผ้าปาเต๊ะนี่ก็มีหลายเนื้อ
เขาจะได้ทิ้ง มีหลายเนื้อค่ะก็แล้วแต่เรทของราคาของผ้าปาเต๊ะซึ่งถ้าเป็นผ้าปาเต๊ะอินโดแท้นะคะเนื้อเขาจะนุ่มมาก
ค่ะ อ๋อ อืม
เป็นผ้าได้เลยอะค่ะเป็นผ้าได้ cotton เลย ค่ะเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นเกรดกลางๆ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่ก็สีสันเขาจะสดใส
คือผ้าปาเต๊ะแต่ละเนื้อมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเอาไปทำเป็นรูปทรงแบบไหนยังไงด้วยใช่ไหมคะมันมีผลด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีเรทหลายราคาถ้าราคาถูกก็จะเป็นผ้าเนื้อแข็งๆหน่อยนึง
อืม อา
ก็มันจะมีหลายแต่ถ้าราคาแพงขึ้นไปเนื้อเขาจะนิ่ม
โอ้
ค่ะ
ค่ะคราวนี้ราคาของเราก็ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราเอามาใช้ด้วยแล้วที่นี่คือทำผ้าปาเต๊ะเองไหมคะหรือเราไปหามาจากไหนยังไง
อยู่กับราคาผ้าที่เอามาใช้ ไม่ใช่ค่ะผ้าปาเต๊ะนี่ส่วนมากอ่ะ ต้นกำเนิดของผ้าปาเต๊ะจะเป็นทางฝั่งใต้
อืม
มาจากอินโดมาเลย์อะค่ะผ้าปาเต๊ะ
อ๋อทางแถบนู้น
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
นิยมใช้กันมาแล้วก็ ทางจังหวัดระนองยังไม่มีที่ผลิต
อืม
ของผ้าปาเต๊ะเพราะว่าต้นกำเนิดอยู่ที่ทางใต้ใช่ไหมเราก็เลยรับผ้าปาเต๊ะขึ้นมา
อืม อ๋อ
สั่งรับขึ้นมาแล้วก็มาออกแบบแปรรูป
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นอกจากเห็นที่เป็นเดรสเป็นกระโปรงกางเกงต่างๆของผู้ชายก็มีด้วยใช่ไหมคะ
ของผู้ชายก็มีอะค่ะแต่ว่าสมาชิกในกลุ่มจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดก็เลยเน้นกันเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่ถ้าสมมติว่าสนใจอยากจะได้เสื้อเชิ้ตทรงผู้ชายอะไรจากผ้าปาเต๊ะเราก็ตัดให้ได้
อื ม อาพี่สัญญาก็มีพื้นฐานในการตัดเย็บอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
มีพื้นฐานมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมอะค่ะก็ตอนอยู่มัธยมหนูเรียนหลักสูตรกศนซึ่งทางกศนเขามีหลักสูตรระยะสั้น
อ๋อ ค่ะ
คือถ้านักศึกษาคนไหนสนใจหลักสูตรการเป็นช่างการเสริมสวยอะไรแต่ว่าส่วนตัวอยู่แล้วช
อืมเป็นความชอบ
อบ งานฝีมืออยู่แล้วค่ะชอบตัดเย็บเสื้อผ้าก็เลยได้โอกาสตรงนี้เข้าทุกหลักสูตรเลย
อือฮึ อืม โอ้โฮ
เข้าทุกหลักสูตรเลยหลักสูตรระยะสั้นระยะยาวเข้า
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยมีพื้นฐานอยู่
อืมแล้วอย่างสมาชิกในกลุ่มของเราล่ะคะก็เป็นนักศึกษากศนด้วยเหมือนกันไหม
ค่ะ ก็บางส่วนค่ะบางส่วนก็เป็นสมาชิก
อืม
บางส่วนก็เป็นนักศึกษากศนด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกแถวๆนี้ค่ะ
อืม อืมแล้วแบบนี้คนที่มีไหมคะที่แบบเป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วไม่ได้มีพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วมาฝึกที่นี่
มีค่ะ
อืม
มีค่ะก็เหมือนกับเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี่ยค่ะก็เขาเห็นว่ากลุ่มตอนแรกทำกัน4 คน 5 คนเริ่มทำกันในพี่ในน้องเพื่อน1
ค่ะ
คนแล้วก็พี่สาวคุณแม่อีกตอนแรกคุณแม่เย็บไม่เป็น
อือฮึ
เสร็จแล้วก็
อ๋อ
พอพวกเราเริ่มเย็บคุณแม่ว่าออกแบบมาได้สวยอยากเย็บเป็นบ้างอะไรก็เลยสอนคุณแม่สอนคุณแม่ก็ให้คุณแม่ออกขายตลาด
อ๋อ ค่ะ
ก็เนี่ยเหมือนพวกหนูก็ตัดเป็นชุดมีเศษผ้าก็ เหลือจากเศษก็ไปทำเป็นกางเกงเด็กกระโปรงเด็กจากเศษผ้าปาเต๊ะของพวกเราซึ่งชิ้นใหญ่ๆเราเป็นชุดใช่ไหมคะก็จะอยู่ด้านใน
อา ค่ะ มีกระเป๋าก็มี
ไม่ใช่ค่ะแล้วแต่
อืม
เสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เพื่อนว่า ต้องการสมาชิกเพิ่มไหมเพราะงานเราเริ่มเยอะขึ้นเพราะว่าขึ้นทะเบียนโอท็อปด้วย
ค่ะ อ
แล้วก็จะมีหน่วยืงานต่างๆเข้ามาเพราะเขาเห็นว่าเป็นกลุ่มเพราะว่าจับกลุ่มกันดีทำงานกันเป็นทีมอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย
ม ค่ะ อือฮึ อืม อืม
สนับสนุนกศน.ก็ช่วยเยอะอยู่
ค่ะ อ๋อแสดงว่าใครที่ไม่ได้มีพื้นฐานแต่ว่าสนใจทางพี่จันยาก็สามารถให้ความรู้แล้วก็เหมือนกับว่าเปิดสอนในเรื่องของการตัดเย็บได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ความรู้ได้ ค่ะ ค่ะ
เท่ากับว่าในพื้นที่ของเราไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้แสดงว่าไม่ได้เป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันอะสาวๆที่นี่
ใช่ค่ะ ส่วน ส่วนใหญ่
<chuckles>
<laughs> เป็นแม่บ้านซะเยอะอะค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
อา
แถบนี้ก็มีสองอาชีพ
ค่ะ
ประมงกับ
อืม
ทำสวน
อืม
ค่ะ ถ้าส่วนที่รับจ้างก็ส่วนมากจะออกจากบ้านไปแต่ถ้าประมงกับทำสวนเนี่ยก็คือกลางคืนจะตัดยาง
อือฮึ
เข้าสวนพอเช้าเช้าเสร็จเรื่องเสร็จเราส่งลูกโรงเรียนเสร็จแล้วก็มานั่งจับกลุ่มกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ส่วนประมงก็สามีออกทะเลภรรยาอยู่บ้านก็ว่าง
อือฮึ ค่ะ
ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็ มาทำที่ร้านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็บางคนก็
รับไปทำ
เริ่มรับไปทำที่บ้านเพราะบางส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ที่บ้าน
ช่วงนี้สมาชิกเยอะบางคนไม่มีพื้นฐานเขาจะอาจจะไม่เก่งด้านการตัดเย็บแต่เขาเก่งด้านการออกแบบเขาเก่งด้านการหาประชาสัมพันธ์ลูกค้าเราก็เลยให้เหมาะกับ
อืม อือฮึ
สมาชิกคนนั้นนะ
ค่ะความถนัดของแต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันไป
เราก็จะแบ่งใช่ค่ะบางคนเก่งเกี่ยวกับการขายก็ให้เขาขายอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
อืมไปขายที่ไหนอะคะตอนนี้
ก็ ก็หนึ่งตลาดในชุมชนใกล้ๆบ้านนะคะตลาดนัดกำพวนตลาดนัดนาคาแล้วก็ข้ามจังหวัดนิดหน่อยก็คุระบุรีเพราะอยู่ใกล้กันค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ข้ามไปตลาดนัดคุระบุรีอาจจะไปไกลหน่อยถึงกระปืออันนี้คือตลาดนัดชุมชน
อืม
แต่ถ้าสมมติมีหน่วยงานว่า
อ๋อ มีงานไปออกงาน
ไปมีงานออกบูธออกอะไร ในจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดเช่นเมืองทองธานีอะไรแบบเนี้ยก็ไป
แล้วก็ไปเหมือนกันค่ะ
ค่ะเพราะเรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
แสดงว่าหลังจากที่เราไปเข้าหลักสูตรนะคะต่างๆของกศนก็สามารถนำมาประกอบอาชีพได้จริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่หลักสูตรตัดเย็บอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นบอกเข้าหลายหลักสูตรมากๆ
เข้าหลายหลักสูตรเลยค่ะแต่ชอบกว่าเพื่อนก็คือตัดเย็บนี่แหละ
<laughs> อาก็เลยมายึดเป็นอาชีพของเรา
ค่ะเพราะมันเป็นงานที่อยู่กับบ้าน
อา
มีเวลาให้ครอบครัวด้วยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างเป็นงานของตนเอง
อือฮึ อืมแต่ว่าอย่างตอนพี่สัญญาเริ่มก็ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันใช่ไหมคะมันยากไหมอะคะหลังจากที่เริ่มต้นแล้วก็มาทำเป็นอาชีพแบบเนี้ย
เมื่อ ยังไม่มีพื้นฐานค่ะ ใช่ยากเหมือนกันค่ะ
อืม
ตอนแรกมีพื้นฐานมาแรกๆนะคะ ก็ยังฝีมือยังไม่เนี้ยบ
ค่ะ
เพราะว่าแถวๆนี้จะมีช่างตัดเย็บเยอะมากเสร็จแล้วหนูก็เป็นรุ่นน้องตีว่ารุ่นน้องเข้าวงการก็เริ่มแรกๆก็ตัดขากางเกงก่อนอ่ะกางเกงยาวขอรับมาตัดขากางเกงเปลี่ยนซิป
อ๋อ ค่ะ <laughs> อา อ๋อเริ่มต้นจากแบบนั้น
แต่ ใช่ค่ะพอหลังๆก็เริ่มมีแบบลูกค้าบางคนอ่ะน้องทำเลยเดี๋ยวพี่รับได้เดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวพี่ให้เป็นของพี่เป็นตัวอย่างเลยนะ
ค่ะ อืม อืม อือฮึ
เดี๋ยวถ้ามีแก้ไขตรงไหนเดี๋ยวน้องทำเลย
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ดีอ่ะเขาโอ้แบบนี้สวยแต่น้องเข้าตรงนี้นี่นะก็เลยกลายเป็นลองฝีมือไปในตัว
อ๋อ อาแล้วอย่างที่เราไปเรียนกศนค่ะเป็นหลักสูตรแบบ40ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
40 ชั่วโมง100 ชั่วโมง
คือเรียนเสร็จเราก็ ทำเป็นได้เลยเหรอคะ
ก็ค่ะก็ของกศนจะเรียนตั้งแต่
โอ้
ให้รู้จักเลยจากเย็บผ้ามีอะไรกี่อย่าง
อา
สอนพื้นฐานเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็สอนตั้งแต่เรื่องของจักรในการตัดเย็บอ้าว
ค่ะ
ครับสวัสดี
อ๋อสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ท่านผอโอ้โหกำลังพูดถึงกศนอยู่พอดีเลย
ค่ะ
มาเยี่ยมกลุ่มพอดีผ่านมาเยี่ยมกลุ่ม
นะคะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนนะคะนี่คือท่านผอสหัสเลิศไกรค่ะซึ่งเป็นผอกศนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองแห่งนี้นั่นเอง
อืม ค่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่สัญญาเอาไว้ว่าเป็นนักศึกษากศนด้วยแล้วก็เข้ามาเรียนหลักสูตรเกี่ยวกับการตัดเย็บจนได้ยึดเป็นอาชีพเลยเท่ากับว่าผูกพันกับกศนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่
ด้วยใช่
จริงๆเขาก็
ะ
ไหมคะ
ผ่านมาหลายหลักสูตรนะ
อ๋อเพราะเห็นบอกลงทุกหลักสูตรเลย
ตั้งแต่ตัด
<laughs>
ค่ะ
เย็บเบื้องต้นจนถึงออกแบบ
อา
หลักช่วงหลังๆก็ออกแบบเพราะว่าความต้องการมันเปลี่ยนไปก็ออกแบบเพิ่ม
ค่ะ
อืม
กศนก็มาเพิ่มความรู้ให้เขา
อืมแสดงว่าทางกศนเองก็เล็งเห็นว่าในพื้นที่น่าจะมีการสนับสนุนเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือทำไมถึงเลือกที่จะแบบทั้งมีการตัดเย็บมีทำขนมอะไรอย่างงี้เนาะอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือจริงๆเขาเราจัดตามความต้องการของ
อา
พี่น้องประชาชนเขาต้องการอะไรเราก็สนับสนุนตามนั้น
อือฮึ ค่ะแสดงว่าก็น่าจะมีคนสนใจแล้วก็เข้ามาเรียนหลักสูตรต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วพอคราวนี้เห็นได้ว่ามาประกอบมายึดเป็นอาชีพหลักแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็สร้างรายได้ได้ดีด้วยเป็นยังไงบ้างคะผอเห็นแบบนี้แล้ว
เออจริงๆตั้งแต่เบื้องต้นแล้วแหละนะว่าเมื่อเขาจัด กลุ่มอยู่แล้วแต่ว่าพื้นฐานเขาก็ยัง ไม่สมบูรณ์100%นะเราก็มาเพิ่ม หลักสูตรเข้าไปเรื่องการออกแบบเพราะว่าถ้าเราออกแบบเดียวตัดอยู่แบบเดียวตลอดเนี่ยมันไม่ได้ก็
ค่ะ อืมอือฮึ
ครูเราก็มาเพิ่ม หลักสูตรการออกแบบเพื่อให้มันมีแบบที่หลากหลายพอแบบที่หลากหลายเนี่ยความต้องการเขาเลือกมีสิทธิ์เลือกนะไม่ใช่แบบเดียวอยู่ตลอดนะก็พอออกแบบปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อา
ก็ได้รับความสนใจ
ค่ะ
นะรับความสนใจก็ ยอดขาย ยอดจำหน่ายก็ดีขึ้นจริงๆครั้งแรกๆนี่ไม่ได้ผลิตเพื่อจำหน่ายหรอกนะ
ค่ะ
ผลิตเพื่อใช้กันเองเพื่อ
อ๋
ค่ะ
เป็นลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เราจะไปจ้างไปตัดอะไรนั่นคือแรกๆแต่ว่า
อ อืม ค่ะ
พอทำไปทำไปมีความต้องการเพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะจำหน่ายและก็เป็นรายได้ให้กับกลุ่มได้
อืม อือฮึค่ะก็ดีใจเนาะเห็นนักศึกษาของเราพอมาเรียนแล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้จริงๆด้วยใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญเลยค่ะผอค่ะวันนี้ที่พามาที่นี่ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะนี้ได้รับคัดเลือกด้วยต้องถามผอนิดนึงเล็งเห็นอะไรของกลุ่มนี้คะเนี่ย
ใช่ คือตั้งแต่เบื้องต้นก็คือพี่น้องตรงนี้มันเป็นพี่น้องมุสลิมตามที่น้องเขาบอกเนี่ยนะครับแล้วก็ความต้องการก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็ชวนครูมาดูสินค้านี้มันเนียบนะตัดเย็บดีนะฝีมือจักดีนะลองส่งเข้าไปคัดเลือกหน่อยได้ไหมก็จริงๆลงเข้าไปส่งเข้าไปหลายกลุ่ม
อา นี่ ค่ะ
หลายชนิดผ้าหลายแบบแต่ว่าสุดท้าย การออกแบบผ้าปาเต๊ะการตัดเย็บผ้าปาเต๊ะนี่แหละได้รับการคัดเลือกเป็นสินค้าพรีเมียม
นี
ระดับภาค่ใต้
<chuckles>
ซึ่งเราก็ดีใจเนาะ
ค่ะ
ดีใจดีใจซึ่งนำความภาคภูมิใจนะมาให้กับกลุ่มมาให้กับกศน.อำเภอมาให้กับกศน.จังหวัดอันนี้เราได้ความภูมิใจแล้วก็
ค่ะ อะฮะ อา ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือพอเราเปิดตลาดออกไปข้างนอกเนี่ย ทำให้ยอดการจำหน่ายเนี่ยมันดีขึ้นก็เงินก็ไหลเข้ากลุ่มนี่คือเป้าหมายที่สุดยอดเลยชาวบ้านได้ประโยชน์พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นี่คือว่าเราประสบผลสำเร็จอย่างนี้ครับ
นี่ อา ค่ะต้องถามพี่จัญญาแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้รับแบรนด์
ค่ะ
ONIE ด้วยนะ
อ๋อค่ะก็ดีใจมากค่ะตอนแรกๆก็คิดว่า เริ่มต้นมาจากศูนย์เลยอะค่ะเริ่มต้นมาจากศูนย์แล้วก็มา ถึงหนูมายืนอยู่จุดนี้ใช่ไหมคะหันกลับไปดูหนูสามารถ มีสมาชิกในกลุ่มได้ถึง20 คนใช่ค่ะ20คนแล้วก็สามารถแจกแจงงานต่างๆได้สามารถรับงานหนักๆได้
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ดีใจ
อ
รู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าทำมาได้ยังไงอะที่จริง
ืม ค่ะ อา
เราไม่ได้มีอะไรเลยใช่ไหมคะไม่มีพื้นฐานอะไรแต่เราสามารถมาถึงจุดนี้ได้ก็
ค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ
อานี่เรียกว่าเป็นนักศึกษากศนแล้วก็นำเอาหลักสูตรนะคะองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้มาศึกษาจากที่กศนนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้จนได้รับเป็นแบรนด์จาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ONIE กศนอีกด้วยเหมือนกันต่อไปคิดว่าจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ออกไปยังไงอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็มีค่ะมีเพราะว่าคิดว่าจะดัดแปลงไปเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้าแต่เราก็จะยึดจากผ้าปาเต๊ะเป็นหลักอะค่ะใช้เอกลักษณ์ของผ้าปาเต๊ะเอาไว้
อืม อืม อือฮึ อื
จะแบบว่าอาจจะ
ม
ทำเป็นให้หลากหลายขึ้นกว่าเดิม เพราะตอนนี้ก็พยายามคิดค้นแบบหลากหลายอยู่ แบบ
อืม
ทั้งกระเป๋าผ้าปาเต๊ะกางเกงเด็กชุดเด็กชุดเดรสผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะก็พยายามถ้าหากว่าออกตลาดแล้วไปเจออะไรแปลกๆก็จะมาดัดแปลงภายในกลุ่มอีก
อ๋อ อา แล้วทางกศนล่ะคะผอคะคิดว่าอยากจะส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มนี้ในด้านไหนอีกบ้างเอ่ย
ส่วนหนึ่งในการออกแบบนี่เราไม่เป็นห่วงแล้วเพราะว่ากลุ่มนี้ไปได้แล้วเราไม่เป็นห่วงแล้วแต่ว่า
ค่ะ อา
สิ่งที่เราจะสนับสนุนต่อไปก็คือเรื่องของการขายในออนไลน์
อื ม
ก็เพื่อที่จะเปิดตลาดให้มันกว้างขึ้น
ค่ะ
นะเปิดตลาดกว้างขึ้นเนี่ยก็จะเพื่อที่จะให้กลุ่มนี้ขยายยอด ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนี่คือมองอยู่แล้วว่าการขายออนไลน์ก็เป็นทางหนึ่งที่กศน.จะต้องมาส่งเสริมสนับสนุนต่อไป
อือฮึ อืมเพราะว่าของเราก็มี
นะ
OOCC อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่นี่มีการได้ทำเกี่ยวกับขายออนไลน์
ก
อะไรอย่างงี้ด้วยอยู่แล้วไหมคะ
็ทำอยู่ครับแต่ว่า มันการขายออนไลน์ตอนนี้เรายังมีข้อจำกัดอยู่บางส่วนนะกับพี่น้องคือบางทีเขายังมีเราพยายามสนับสนุนอยู่มันก็จุดอ่อนมันก็มีแต่เราพยายามเสริมเขามีจุดอ่อนตรงนี้เราเข้ามาเสริม
อืม อือฮึ
ในเรื่องของการขายออนไลน์เนี่ยเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเมื่อมีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็เราจะทำเป็นจุดจำหน่ายของสินค้าซึ่งตั้งอยู่ที่กศน.นี่แหละแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นการเอาสินค้าของทั้งสุขสำราญนะไม่ใช่เฉพาะผ้าปาเต๊ะทั้งสุขสำราญที่เป็นของชุมชนที่เป็นของชาวบ้านเอามาเป็นแหล่งรวบรวม
อืม อา ค่ะ อืม อา
เรากำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะเปิดตัวตรงนี้ได้ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยในการจัดจำหน่ายสินค้าของเราคราวนี้ค่ะพอมาที่นี่นะคะได้พูดคุยกับพี่จันยาก็จะเห็นว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์อย่างที่พี่จันยาบอกจนตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นแบรนด์ชื่อว่าสุไบยา
ค่ะ ใช่ค่ะ สุไบดาค่ะ
สุไบดานะคะที่เรียกได้ว่าทุกคนก็เป็นที่รู้จักของในชุมชนรวมไปถึงที่อื่นๆด้วยอยากให้ฝากไว้นิดนึงว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นที่รู้จัก ค่ะ ก็ กว่าจะมาเป็นวันนี้ก็ความพยายามค่ะ ความพยายามและก็ความซื่อสัตย์เราจะต้องซื่อสัตย์กับ ตัวของเราเองถ้าเราทำอะไรไปด้วยความพยายามและก็จริงใจซื่อสัตย์ ทุกอย่างหนูเชื่อว่าจะสำเร็จแน่นอนนะคะ
อืมนี่ต้องมีความพยายามและที่สำคัญก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วยนั่นเองสุดท้ายอยากให้ผอฝากเอาไว้นิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่อลึกๆนะ
อา
เป็นความเชื่อความศรัทธา เรา ทำดีต้องได้ดี
ค่ะ
มันช้าหรือเร็วนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีไม่วันนี้ก็วันหน้า
อืม อืม อือฮึ
แน่นอนครับ สิ่งนี้วันนี้ถ้าเรายังไม่รู้เราอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยกศน.ช่วยได้ครับ
อา
อยากจะรู้เรื่องอะไรไปบอกที่กศน.
อืม
กศน.ช่วยได้ครับ
อือฮึ
เรามีหลักสูตรค่อนข้างหลากหลายตามความต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
อือฮึอืม
เราตอบสนองตรงนี้อยู่แล้วเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วที่จะต้องทำอยู่นี้
ค่ะไม่แน่อาจจะประสบความสำเร็จแบบพี่จันยาแบบนี้ก็ได้เมื่อสักครู่ผอพูดถึงการขายสินค้าออนไลน์ใช่ไหมคะว่าตอนนี้มีการส่งเสริมสนับสนุนมากขึ้นเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวจะขอพาพี่จันยานะคะไปเรียนรู้เทคนิคในการถ่ายรูปเพื่อขายสินค้าออนไลน์กันแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณผอมากๆเลยแวะผ่านมาตรงนี้พอดีได้มีโอกาสพูดคุยกันด้วยขอบคุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากๆเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการถ่ายรูปนะคะผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต้สวยๆนี้กันในช่วงนี้ต้องขอต้อนรับคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะคุณครูอาริยามาโนชค่ะสวัสดีค่ะซึ่งเป็นคุณครูกศน.ตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองแห่งนี้นั่นเองและที่สำคัญค่ะช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งท่านที่จะมาสอนเทคนิคในการถ่ายรูปนั่นก็คือพี่ภาคสวัสดีพี่ภาคด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณครูอาริยาแล้วก็พี่จันยานั่นเองนะคะค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบเสื้อผ้าสีสันสดใสคราวนี้ค่ะพี่ภาคเราจะถ่ายรูปยังไงดีถึงจะสามารถไปขายบนโลกออนไลน์แล้วก็มีคนสนใจสะดุดตา
ครับผม ครับ อ๋อต้องถามก่อนว่าปกติพี่ๆหรือว่าคุณครูเนี่ยถ่ายรูปเป็นยังไงเอ่ยเวลาเราจะขายของออนไลน์อะไรเงี้ย
ก็ส่วนมากใช้โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับก็คือเปิดมาเสร็จถ่ายเลยอ๋อ
<laughs> ก็ถ่ายเลย ใช่ค่ะ
ถ่ายบนหุ่นหรือว่ายังไงคะ
ก็จะถ่ายบนหุ่นซะส่วนมากแต่บางที
อ๋อ
สีหรือภาพมันจะดูเบลอๆไม่ชัด
โอเค
ประมาณเนี้ย
แล้วสีเพี้ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสีเพี้ยน
อืมโอเคครับ
อ๋อโอเคเป็นยังไงคะพอฟังปัญหา
ได้งั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะแนะนำ
ค่ะ
เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ขั้นแรกก็คือถ่ายยังไงให้ชัดแล้วก็การจัดวางองค์ประกอบของภาพ
ค่ะ
โอเ
ค่ะ
ให้มันรู้สึกว่า
ค
ดูสวยงามเนาะ
เรามีสินค้าอะไรบ้างที่เราจะถ่ายรูปวันนี้ตรงนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เรามี
ชอบ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด3ชิ้นแล้วคือ
ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่เราจำกัด เราก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทีละชิ้นดีกว่า
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะ ค่อยๆทำทีละชิ้นแล้วก็
ค่ะ
เผื่อพี่ทำจนชำนาญแล้วก็ค่อยเอาไปต่อยอดเอา
ได้
เนาะโอ
โอเคเริ่ม
ค่ะได้ค่ะ
เค
จากอะไรก่อนดี
จ้ะให้พี่เลือกได้เลยครับ
ก
อันนี้ดีไหม็คะ
เป็นชุดดีกว่า
เนาะสีสวยมากเลยค่ะแล้วถ่ายมุมนี้เลยไหมคะ
อ่าโอเคได้ครับ ใช่ครับมุมนี้เลย
อ๋อด้านหลังเป็น background สีขาวพอดีแล้วทำยังไงดี
ใช่ คือข้อแนะนำง่ายๆก่อนอันดับแรกคือเลือกพื้นข้างหลังเนี่ยที่มันไม่กวนตาเรา
ค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นสีขาวสีครีมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้หมดเลย
อ๋อ
แล้วอันดับถัดมาเปิดสมาร์ทโฟนของเราก็คือเปิดโหมดกล้องครับ
เปิดโหมดกล้อง
อ่า
ค่ะ
โอเคทุกคนเปิดโหมดกล้องแล้วทีเนี้ยพอเวลาเราเปิดโหมดกล้องมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะกว้างมากคือเราสามารถถ่ายแบบนี้ก็ได้หรือเราจะซูมเข้าไปก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซูมไปเข้าไปเพื่อว่าเราต้องการจะนำเสนอรายละเอียดของผ้าเราสินค้าเราให้ชัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ก่อนที่เราจะถ่ายทุกครั้ง กดแตะโฟกัสที่หน้าจอ
ค่ะ
แล้วค่อยถ่ายอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ทำไมเวลาเราเปิดกล้องมาแล้วเราไม่กดตรงนี้แล้วมันไม่ชัด
อืมใช่บางทีภาพมืดไปเลย
อัน ใช่ครับก็จะได้มาประมาณนี้
อ๋อ
วิธีการจัดองค์ประกอบภาพง่ายๆคือเอาสินค้าของเราไว้กลางภาพได้เลยประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็วิธีการวางตำแหน่งของสมาร์ทโฟนก็คือให้ขนานกันเลยครับอย่างเงี้ย ประมาณนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ อยู่ประมาณกลางตัวคือระยะมันจะเนี่ยเลนส์มันอยู่ประมาณกลางตัว
อ๋อค่ะ
ของสินค้า แค่นี้เลยครับ
ค่ะ
ไว้ตรงกลางเสร็จปุ๊บ กดถ่าย
ค่ะ
แล้วกดเช็ครูปประมาณนี้
อืมค่ะ
คือเรื่องของระยะในการถือโทรศัพท์ก็มีผลใช่ไหมคะที่เมื่อกี้พี่ภาพบอกว่า
มีผลครับ
อ๋
ให้ถือตรงกลางตัว
ใช่
อ
เพราะว่ายังไงอะคะ
สัดส่วนจะได้ไม่ผิดเพี้ยนถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีก
อ๋อ
feel หนึ่งครับหรืออย่างนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนึกภาพเวลาเราเจอคนที่เรารู้จักเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เราก็มองกับเขาอย่างนี้ใช่ไหมระนาบเดียวกันถูกไหมเราไม่ได้ไปยืนนั่งอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการแทนสายตาของเราเอง
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค
คุณครูก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมช่วยประคองเดี๋ยวช่วยดูด้วย ตอนนี้ถ้ามันกว้างมากมีพื้นที่ข้างล่างเยอะก็อาจจะซูมเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ อู้ช้าๆช้าประมาณคร่าวๆประมาณนี้ก็ได้ ทีนี้วางสินค้าเราให้ center ให้อยู่ตรงกลาง คืออย่างสมาร์ทโฟนของคุณครูเนี่ยเขาจะโฟกัสอัตโนมัติอยู่แล้วเราก็สามารถกดได้เลยครับ อย่างนี้แล้วลองเช็ครูปดูฮะ นี่ก็จะลองซูมดูก็ได้ว่ามันคมชัดมากน้อยแค่ไหนถูกไหม นี่ก็รายละเอียดจะอยู่ครบถูกไหมฮะ เดี๋ยวลองคุณพี่ดู
เดี๋ยวมาพี่จันยาบ้าง
เดี๋ยวคุณครูขยับมาทางนี้นิดนึง
อย่างนี้นะ
เหมือนเดิมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเราเปิดมามันจะกว้างมากใช่ไหมฮะทีนี้เราซูมเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ ซูม
ว่าเราต้องการนำเสนอตัวรายละเอียดสินค้า
ขนาดนี้ได้ไหมพอไหม
ลองดูครับว่าชอบหรือยัง
ก็ได้อยู่
ประมาณนี้คร่าวๆได้ทีนี้ อาจจะซูมออกมาอีกนิดนึงก็ได้ครับให้ตรงนี้มันมี ซูมออกครับซูมออก
ซูมออกหรือซูมเข้า
ซูมออกครับ ออกคือออกกว้างครับกว้างกว้าง
อ๋อเหรอ กลัว
ซูมเอา อีกออกมาอีกออกมาอีก
อีกเหรอ
เอาออกมากว้างครับเอากว้างครับอย่างนี้
กว้างอ๋อ อ่ะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึงพอ
ได้หรือยัง พอ
ทีนี้มันรู้สึกเอียงใช่ไหมเราก็หมุนในนี้ช่วยนิดนึง
เอียง อ๋อ
ทีนี้ก็เหมือนเดิมที่ผมบอกโฟกัส
โฟกัส
แล้วกดชัตเตอร์
ได้ไหมกด โฟกัสแค่ครั้งเดียวเหรอคะ
ครับผม แล้วลองเช็ครูปดู ลองดูเนี่ย เสร็จแล้วลองซูมดูก็ได้ครับว่ามันคมชัดกว่าปกติที่เราถ่ายไหม
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
<laughs>
เปลี่ยนมาเป็นกางเกงบ้างนะคะสำหรับกางเกงล่ะคะถ่ายยังไงเอ่ย
กางเกงถ่ายยังไงคืออย่างเมื่อกี้ เราถ่ายเป็นหุ่นเต็มตัวใช่ไหมครับมีชุดท่อนบนท่อนล่างแต่ทีนี้เราเหลือแต่ท่อนล่าง คือการวางองศาก็คืออาจจะต่ำลง
อืม
ถูกไหมฮะพอเมื่อกี้เราเวลาเราขนานเหมือนเราขนานอยู่ตรงแถวแถวแถว แถวพุงแถวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เราจะต่ำลง เราก็จะวางสมาร์ทโฟนเราเนี่ยแนวระนาบคือแถวแถวเป้า บริเวณเป้ามันก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมครับแตะโฟกัสก่อนถ่ายแล้วก็กดชัตเตอร์ อันนี้เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้เพื่อจะโชว์รายละเอียดด้านข้างของกางเกงอะไรเงี้ยครับ
อืม หมุนไหมคะพาวช่วยหมุนให้
หมุนหมุนหมุนที่หุ่นหรือหมุนหมุน
ลองหมุนดู หมุนที่หุ่น
อ๋อที่
หมุนยังไงดีเอ่ยอย่างนี้เหรอคะ
นึกว่าพลิกกล้องอย่างนี้ไม่นะคะ
ไม่ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งก็คือเราจะได้รายละเอียดด้านข้าง
อ๋อค่ะ
อืม
ของสินค้าเรา อย่างนี้
เลย
เดี๋ยวลองดูอันนี้เอาเป็นลองด้านข้างก่อนก็ได้
ด้านข้างได้ไหม
แต่ทีเนี้ยมันจะหุ่นมันจะขาดนิดนึงเราก็ซูมเอามานิดนึงครับ แล้ววางสินค้าเราให้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวผมช่วยซูม
ได้ไหม
ข้างล่างก็เผื่ออีกนิดนึงประมาณนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อแล้วก็โฟกัส
แตะโฟกัสหนึ่งทีแล้วค่อยถ่าย ลองเช็ครูปดูก่อน พอเราเห็นว่าทุกอย่างมันสวยงามแล้ว
ค่ะ
เราก็อาจจะบอกให้เพื่อนเราหมุนหุ่นให้เราหน่อยก็เอาเป็นหน้าตรงก็ได้
อ่าแบบนี้
ตรงอีกนิดนึงหมุนอีกนิดนึง เราก็ดูตาเปล่าก่อนก็ได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ
ประมาณนี้
เหมือนเดิม
จับให้มันอยู่ center
center อยู่ตรงกลางกล้องพอดี
ตรงกลางภาพใช่ก่อนจะถ่ายทำยังไง
โอเค โฟกัสหนึ่งท
ปั๊บโอเค
ี แล้วก็กดถ่าย
กดถ่าย แล้วเช็ครูป
ก็เช็ครูปความเรียบร้อย
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูลอง มัน แรงของคุณครูอาจจะต้องตั้งกล้องนิ่งๆไว้แป๊บหนึ่งให้เขาโฟกัสก่อน เพราะเป็นระบบอัตโนมัติ ถ้ามันนิ่งแล้วก็กดถ่ายได้เลยแล้วก็เช็ครูปก่อนที่เราจะเปลี่ยนมุม
หมุนได้เลยใช่ไหมคะสำหรับคุณ
ได้
นี่
เดี๋ยว
โอเคไหม
หมุนอีกนิดนึงโอเค
โอเคด้านหลังก็ให้เห็นว่ามีโบด้วย
ของคุณครูถ้าเกิดกล้องสูงอีกนิดนึงได้ไหมฮะเพราะอันนี้มันดูเหมือนจะก้นใหญ่นิดนึง
<laughs> เดี๋ยวทรงเพี้ยน
ส่งมาจะเพียนใช่นี่ประมาณนี้ครับผม ได้ไหมครับ
<laughs>
ผมชัด
มาถึงอีกหนึ่งชุดนะคะนี่จะเป็นชุดสำหรับผู้ชายบ้างแล้วนะคะสำหรับอันนี้ถ่ายยังไงดีคะเพราะว่าชุดแบบเต็มตัวเลยทีเดียว
ค่ะ
อันนี้เราก็จะถ่ายเหมือนชุดผู้หญิงสีเหลืองชุดแรกของเราครับก็คือเต็มตัวไปเลย
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
แล้วก็มุมก็เหมือนเดิมครับ
อืมโอเค
แต่นี้เราลองหันข้างหุ่นก็ได้
อ๋อหันข้างเหรอคะ
เพราะเราอยากโชว์ส่วนทรงองค์เอวของพี่บ่าว
พี่บ่าวประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ อ่า
angle หมุนเหมือนเดิมเลยครับมุมนี่ประมาณนี้
เดี๋ยวคุณครูอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
คือก็อยู่ บริเวณลำตัว
ค่ะ เทคนิคเหมือนชุดแรกเลยใช่ไหม
เหมือนเดิมแล้วก็ซูมช่วยนิดนึงครับนี่ประมาณนี้ ไว้ center ปึ๊บกดถ่าย
อืม
เหมือนเดิมลองดูครับ
ค่ะ ลองดูก่อนเดี๋ยวหนูประมาณนี้
ใครก่อน ลองคุกเข่านิดนึงก็ได้ครับ
หนู
คุกเข่านิดนึงแล้วกล้องสูงขึ้น
อ๋อเนื่องจาก ตรงท่อนล่างยาวใช่ไหม
เดี๋ยวผมช่วยประคองเดี๋ยวประมาณนี้
เดี๋ยวได้ไหม
แล้วก็ซูมช่วยอีกนิดนึงก็ได้ครับ
อืม ซูมช่วย ทำไมมันซูมไม่ได้ล่ะโอเค
ไม่เป็นไรครับ เราประมาณนี้ก็ได้
ค่ะ
center ยังเอ่ย
กดโฟกัสหนึ่งที
โฟกัสหนึ่งทีแล้วถ่าย
ก็ถ่าย
แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าให้เท้าขาดหรืออะไรเงี้ยก็
อ๋อต้องให้
อ๋อ
พยายามให้เต็มตัวใช่ครับ
เห็นเต็มตัวไปเลย
พยายามให้
คุณครูหน้าตรงไหม อยากลองหน้าตรงไหมหรือว่าเอาเป็นหันข้างเหมือนกันโอเค
เท่กว่าใช่ไหมคะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อแบบไม่ย่อ
ก็คือถ้าเกิดอย่างนี้มันจะง่ายกว่าไงถูกไหม
เราต้องนั่งดีกว่า
เพราะถ้าเกิดอย่างนี้เราจะปวดหลังปวดเอวถูกไหมฮะ
อ๋อ
อย่างนี้นะ
โอเคประคองไว้ประมาณนี้
อัตโนมัติ
อัตโนมัตินิ่งๆนิดนึงแล้วก็ค่อยกดถ่ายลองเช็คก่อน ซ้ายขวาตรงตัวไหม
โอเคค่ะ
อืม
นั่นแหละครับ
โอเค
ภาพสวย
เรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะทั้ง3เทคนิคที่เราได้เรียนรู้กันไปคือถ่ายบนหุ่นเหมือนกันแต่จะมีเรื่องของระยะที่มันแตกต่างกันเนาะวันนี้ก็น่าจะได้เทคนิคดีๆกลับไปเป็นยังไงกันบ้าง
ได้เยอะเลยค่ะ
อา
ก็จากเมื่อก่อนไม่รู้เทคนิคการถ่ายรูปก็จับกล้องได้ก็ถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเดียว
ผอ.บอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีเน้นในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์มากยิ่งขึ้นเราก็สามารถนำเทคนิคนี้นะคะไปถ่ายรูปแล้วก็ขายของออนไลน์ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะช่วงนี้คือ
ด้วยเนาะ
เราก็ขายอยู่นะคะทางเฟซทางไลน์ทางอย่างเงี้ยค่ะแต่ภาพที่ออกมามันไม่เด่นมันไม่ชัดอะ
อา
เราแบบไม่มีเทคนิคการถ่ายภาพอะค่ะอันนี้ก็ใช้มีแบบนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลย
อื ม อือฮึค่ะโอ้เยี่ยมไปเลยนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มาที่จังหวัดระนองแห่งนี้อยากจะได้ผ้าสวยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านไปก็แวะมาได้นะคะที่สุไบดานั่นเองนะคะอำเภอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สุขสำราญค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราแล้วนะคะแต่ว่าONIE me dee ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะไปมีดีที่ไหนต้องคอยติดตามค่ะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ